สวัสดีครับ ช่องต้นไม้ใบหญ้าวันนี้นะครับ เราจะพามาดูฟิโลเดนดรอนกันอีกครั้งนะครับ เนื่องจากมีเสียง เรียกร้องนะครับว่าอยากจะดูฟิโลเดนดรอนอีกนะครับ วันนี้ผมเลยพามาดูฟิโลเดนดรอนที่ผม ปลูกไว้รอบๆบ้านผมเองนะครับ ก็มีอยู่หลายชนิดนะครับ วันนี้ก็จะดูในแง่ของการขยายพันธุ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วฟิโลเดนดรอนเนี่ยนะครับก็มีวิธีการขยายพันธุ์อยู่หลายแบบตามที่ได้อธิบายไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แต่วันนี้เรามาดูชนิดการขยายพันธุ์ที่ เป็นวิธีการปักชำนะครับ ดูต้นแรกเลยนะครับ ต้นนี้เป็น Florida Bronze นะครับ ซึ่งผมตัดยอดเลยนะครับ มันลงดิน นะครับ การปักชำโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ ถ้าตัดยอดมาหรือตัดที่ติดใบมาเนี่ย ในการชำ ควรที่จะต้องเอาเข้าไปในห้องอบนะฮะ คืออบไว้เพื่อไม่ให้ใบคายน้ำมากจนเกินไป เพราะถ้าพืชคายน้ำจนเกินไปจะทำให้ ใบเหี่ยวเฉาแห้งตายไปในที่สุดนะครับ แต่ของผมอันนี้เองเนี่ยผมไม่ได้เข้าห้องอบแต่อย่างใด จะบอกว่าทุกตัวที่จะให้ดูในวันนี้ไม่มีต้นไหนนะครับที่ผมเอาเข้าห้องอบเลยแม้แต่ต้นเดียว สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ดูสมบูรณ์สุขภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตอนผมตัดต้นนี้มาเนี่ยผมก็ตัดมามีอยู่3ใบใหญ่ๆนะครับ3ใบใหญ่ๆเขียวๆเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาก็เดือนกว่าเกือบ2เดือนนะครับ ก็มียอดใหม่ออกมานะครับ มียอดใหม่ออกมาและกำลังจะแตกใบใหม่อีก1ใบด้วยนะครับ ฉะนั้น ก็ไม่เสมอไปว่าเราต้องเอาเข้าห้องอบเพียงแต่ที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของที่จัดวางต้องไม่โดนแสงแดดโดยตรง คือเลี่ยงแสงแดดเลยนะฮะตอนอบใหม่ๆตอนชำใหม่ๆถ้าไม่เข้าห้องอบนะครับ ลักษณะก็ตามนี้เลยนะฮะนี่ใบใหม่ที่แตกออกมานะครับ หลังจากที่ชำซึ่งก็รอดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของฟิโลเดนดรอนฟลอริดาบรอนซ์เหมือนกันนะฮะอันนี้ผมตัด ข้อที่มีใบติดมา1ใบนะครับ ก็ใช้วิธีการชำ แบบเดียวกันก็คือไม่ได้เข้าห้องอบเหมือนกันนะครับ ก็รอดเหมือนกันนะครับ ส่วนดินก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน ผมใช้ดินที่ผสมด้วยสแฟกนัมมอสนะครับ หินภูเขาไฟนะครับ เพอร์ไลท์ เปลือกมะพร้าวสับนะฮะ แล้วก็ดินก้ามปู ส่วนอันนี้ก็คือเป็น Philodendron Painted Lady นะครับก็ตัดยอดมาเหมือนกันนะครับตัดยอดมาเหมือนกัน แล้วก็เสาที่เห็นเนี่ยผมก็ใส่ ดิน ส่วนประกอบส่วนผสมที่บอกไปเมื่อสักครู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้เนี่ยจะได้ปีนป่ายขึ้นไปนะฮะปีนขึ้นไปไปเกาะนะฮะแล้วก็ได้สารอาหารด้วยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ให้โตไวขึ้นส่วนต้นนี้นะครับชื่อว่า Philodendron panduriforme นะครับ panduriforme ซึ่งต้นนี้เองก็ไม่ค่อยพบในตลาดต้นไม้ทั่วไปมากนักนะครับตัว panduriforme เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ตัด ส่วนที่ติดยอดมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มาชำนะครับ คือเรียกได้ว่าที่ผมตัดชำมาทั้งหมดเนี่ยรอด 100% นะฮะไม่มีต้นไหนตายเลยสักต้นเดียวนะครับ อันนี้ก็ต้นที่3ละที่ให้ดูนะครับ แพนดูริฟอร์มนะฮะ ผมชอบลักษณะใบด้วยนะฮะใบแปลกดีนะครับส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ชื่อจะไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะครับจะเป็นชื่อตัวเลขนะครับเป็น Philodendron เหมือนกันนะครับแต่ชื่อเขาเฉพาะคือ69686นั่นคือชื่อของ พืชชนิดนี้นะครับ69686ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม ชนิดนี้ชื่อเป็นตัวเลขเพียงชนิดเดียวเลยนะครับใบสวยมากนะครับคล้ายหูกระต่ายแล้วก็มี ขอดบริเวณใกล้สะดือแล้วก็เป็นใบยื่นยาวออกไปนะทรงสวยมากนะครับทรงสวยมาก698 69686นะฮะ69686สำหรับตัวนี้ชื่อว่า Philodendron Florida Ghost Mint นะฮะ Ghost Mint หรือว่า เราเรียกว่าฟิโลก้ามกุ้งมิ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ ติดยอดมาเหมือนกันนะฮะก็แตกยอดใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ใบทุกใบก็สมบูรณ์ดีนะฮะสมบูรณ์ดี อาจเป็นเพราะดินส่วนผสมของดินที่ใช้ด้วยแล้วก็สภาพอากาศช่วงที่ชำเนี่ยไม่ได้ร้อนจนเกินไปนะฮะแต่ถ้าโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยก็ควรเข้าห้องอบนะฮะแนะนำเข้าห้องอบเพียงแต่สภาพอากาศช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วง ฝนตกบ่อยเงี้ยอากาศก็ชื้นซึ่งต้นไม้พวกนี้ก็ชอบอากาศชื้นนะฮะไม่ถึงกับแฉะส่วนต้นนี้เรียกว่า Florida Pedatum นะฮะ Florida Pedatum หรือว่าฟิโลก้ามกุ้งนะฮะอันนี้เป็นฟิโลก้ามกุ้ง นะครับ ก็ทรงก็สวยนะฮะทรงก็สวยดีกำลังจะเลื้อยแล้วนะฮะเป็นใบยอดใหม่ออกมานะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับชื่อว่าไตรพาตินัมนะฮะไตรพาตินัม ซึ่ง ก็ไม่ค่อยพบบ่อยมากเหมือนกันนะฮะไม่ค่อยพบบ่อยมากเหมือนกันกำลังจะแตกยอดใหม่เหมือนกันนะฮะสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ตัดติดส่วนยอดมานะฮะแต่จะใช้เวลานานกว่าต้นอื่นนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่ายอดมันยังไม่ออกมาคืออายุเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ผม ชำลงดินอายุพร้อมกันหลังจากชำลงดินแล้วเนี่ย ผมก็ย้ายมาใส่กระถางดินเผาแล้วก็ทำเสารอให้มันเลื้อยนะครับ ทำเสารอให้มันเลื้อย ตัวนี้คือไตรพาร์ติทัมนะฮะไตรพาร์ติทัม สำหรับตัวนี้นะครับเป็น Florida Squamiferum นะฮะหรือเรามักจะเรียกกันว่าฟิโลก้ามกุ้งขนนะฮะหรือบางคนเรียกว่าฟิโลก้ามกุ้งขนแดงนะครับ ตามลักษณะของมันคือจะเห็นเป็นขนสีแดงๆด้วยนะครับ ตัวนี้คือฟิโลก้ามกุ้งขนนั่นเองนะครับ ก็แตกใบใหม่มาเรียบร้อยนะครับ แต่ละต้นก็ดูสมบูรณ์ดีนะครับดูมีสุขภาพดีนะครับ ที่เห็นดินเม็ดๆเป็นก้อนนั่นคือหินภูเขาไฟนะฮะตรงนั้นหินภูเขาไฟ ส่วนต้นนี้นะครับชื่อว่า Hastatum นะฮะ Philodendron hastatum นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Silver Sword นะฮะ Sword ที่แปลว่าดาบแล้วก็ภาษาไทยก็จะเรียกว่าฟิโลดาบเงินนะฮะเนื่องจากใบของมันเองเนี่ยเป็นสีเงินเงินนะฮะไม่ได้เป็นสีเขียวซะทีเดียวนะครับเรียกว่าฟิโลดาบเงิน อันนี้ผมก็ได้ตัดยอดออกไปขยายอีกแล้วด้วยนะฮะสำหรับต้นนี้เนี่ยนะฮะ ส่วนต้นนี้นะครับเรียกว่าไทยซันไรส์นะฮะซันไรส์ที่แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะผมมักจะได้ยินบ่อยนะครับ หลายๆคนจะเรียกว่า sunlight sunlight ที่แปลว่าแสงอาทิตย์นะฮะจริงๆมันคือ sunrise นะฮะ sunrise ที่แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะฮะไทยซันไรส์ตัวนี้ นะครับ ก็แตกยอดใหม่มาเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นฟิโลเดนดรอนหมดเลยนะครับที่ผม ปลูกชำไว้ข้างบ้านนะฮะให้มันเลื้อยเสานะครับ ส่วนต้นนี้นะครับคือ Ring of Fire นะครับหรือว่าฟิโลใบเลื่อยนั่นเองฟิโลใบเลื่อยด่างด้วยนะครับไม่ใช่ใบเลื่อยธรรมดานะครับตัวนี้เป็นฟิโลใบเลื่อยด่าง ตัวนี้ผมตั้งใจเป็นแม่พันธุ์ไว้ลงดินเลยถาวรเลยนะฮะ ต้นในกระถางดินเผาจริงๆผมก็ตั้งใจเป็นแม่พันธุ์หมดเลยนะฮะไม่ได้จะขายนะฮะ อันนี้ก็ลงดินเลยนะครับสมบูรณ์ดีนะครับก็มีเสาให้เลื้อยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ถ้าจะเลื้อยกำแพงก็ดีด้วยเลยนะครับ ซึ่งสีใบเองลายเองเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ลายใบก็ค่อนข้างดีแตกยอดใหม่มาด้วยนะครับ สำหรับฟิโลใบเลื่อยด่างนะครับต้นนี้ รากพร้อมจะเลื้อยละนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเรียกว่าเบอร์มาร์คนะครับเบอร์มาร์ค หรือหยกมรกตด่างนั่นเองนะครับ หลายท่านเองก็เรียกว่าเบอร์เบิลมาร์คนะฮะเรามักจะได้ยินเรียกว่าเบอร์เบิลมาร์คนะฮะแต่จริงๆแล้วมันคือเบอร์มาร์คนะฮะ ใบนี้เป็น half เลยนะฮะใบนี้เป็น half เลยผมเอาลงดินเหมือนกันนะครับต้นนี้ ให้เป็นแม่พันธุ์ จะเลื้อยเสาหรือเลื้อยกำแพงก็แล้วแต่ น้องเบอร์มาร์คสะดวกเลยนะฮะเตรียมให้ทั้งสองอย่างนะครับ ลายค่อนข้างสวยนะฮะมีแอบขาวมาด้วยนะฮะ ลายเขียวเหลืองแล้วแอบมีขาวมาด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวมินารัมคลาวนะฮะเป็นตัวสุดท้ายที่จะนำมาให้ดูในวันนี้นะครับ ผม ตัดยอดมา2ต้น2ยอดนะมันลงดินโดยตรงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เดือนกว่าแล้วนะครับแตกยอดใหม่มาด้วยนะครับจริงๆใบใหญ่ขนาดนี้นะครับมีความเสี่ยงสูงมากที่มันจะเหี่ยวเฉาตายเพราะผมไม่ได้อบเลยนะฮะไม่ได้อบเลยนะครับ ลายก็สวยมากนะครับ เรียกภาษาไทยว่าฟิโลลายเมฆนั่นเองนะครับตัวมินารัมคลาวนะครับ ซึ่งลายค่อนข้างจะดุนะฮะลายสวยนะครับ ก็2ยอดที่ตัดมาก็ งอกงามดีทั้งคู่นะฮะรอดตายทั้งคู่นะครับ อายุเดือนกว่าละนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้คือ2ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายนะครับ2ต้นที่ชำมาให้ดูนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามดูจนจบนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนของฟิโลเดนดรอนนะครับที่ปักชำ ไว้เองบริเวณรอบบ้านนะครับหากชอบวิดีโอนี้นะครับรบกวนนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะหรือว่ากดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ